อาหารของเรานะคะโดยเฉพาะแผลในกระเพาะอาหารก็สามารถที่จะสมานด้วยมะขามป้อมได้สมานแผลใน กระเพาะอาหารเราได้ด้วยนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะในตรีผลานะคะก็คือสมอไทยเนาะสมอไทยสมอไทยเนี่ยก็สมัยเด็กๆเราเก็บลูกสมอมาจิ้มเกลือจิ้มพริกกินละกันเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะ คนแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ใช้ตำรับแบบนี้แหละค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยบำรุงร่างกายของเราได้เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคได้ดีนะคะและก็สิ่งสำคัญนะเห็นไหมคะมะขามป้อมหรือว่าสมอไทยเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันและก็ลดความเสี่ยงของการเป็น มะเร็งได้นะคะและตัวสุดท้ายสมอพิเภกนะคะสมอพิเภกเนี่ยสามารถที่จะต่อต้านหรือว่าลดนะคะ เชื้อนะคะต่อต้านเขาเรียกว่าเชื้อไวรัสต่างๆได้เชื้อราได้นะคะเชื้อแบคทีเรียนะคะก็สามารถลดการอักเสบได้ดีนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะอันนี้อันนี้ก็ทำให้เรามีภูมิต้านทานโรคได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งสำคัญคนไหนที่อยู่ป่าเขาลำเนาไพรนะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้มาลาเรียนะคะแต่ก่อนเนี่ยมันระบาดจริงๆนะคะในประเทศไทยเนี่ยพี่สุดใจเป็นเด็กๆนี่ก็พ่น ดี ดี ที นะคะบ้านเรือนก็จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะเขาก็จะพ่นกำจัด ยุงก้นปล่องเนาะยุงก้นปล่องเนี่ยเขาจะมีหางทำมุมกับ พื้นเนี่ยสี่สิบห้าองศานะคะไอ้ยุงตัวลายๆเนี่ยเขาเรียกว่ายุงลายนะคะเป็นโรคไข้เลือดออกเนาะยุงก้นปล่องเนี่ยก้นมันจะป่องมันจะชี้ไปนะคะทำมุมสี่สิบห้าองศาเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะ เวลาเราเข้าป่าเข้าพงไปนะคะสามารถที่จะกินคุณพี่อัมรันต์เนี่ยเพื่อที่จะต้านไข้มาลาเรียได้ด้วยนะคะและคนที่เป็นหอบหืดนะคะภูมิแพ้ก็สามารถจะลดความ ลดภูมิแพ้พวกนี้ได้นะคะหอบหืดไอหรือว่าเป็นหวัด ง่ายๆนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะลองกินลองใช้นะคะสมอพิเภกนี่ก็ รูปร่างหน้าตาเป็นไรลองไปเปิดดูนะคะเปิดดูนะคะก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาของเขานะคะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะสมอพิเภกก็ยังเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ เกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะลดความดันลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยอันนี้เห็นไหมคะ ในอัมรันต์เนี่ย ก็ดูแลได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกันนะคะสมองสายตานะคะหรือว่าผิวพรรณนะคะหรือว่า ระบบอวัยวะต่างๆตับไตหัวใจม้ามปอดระบบย่อยอาหารนะนะคะแล้วก็ผิวเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลได้พวกกล้ามเนื้อเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ อยู่ในร่างกายของเราทั้งหมดนะคะก็ลองใช้กันดูนะคะคงจะไม่เสียหลายนะคะการเข้ามาอยู่ในบริษัทurico intergroupนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อัมรันต์ได้นะคะคนที่ทำงานหนักนะคะคนที่ทำงานมากเกินไปนะคะก็สามารถที่จะใช้คุณพี่อัมรันต์ได้ หรือคนที่พักผ่อนน้อยนะคะพักผ่อนน้อยอดหลับอดนอนนะคะหรือว่าคนที่ป่วยง่ายนะคะคนที่เป็นเบาหวานความดันนะคะก็สามารถใช้คุณพี่อัมรันต์ได้คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะก็ กินอัมรันเพื่อที่จะฟื้นฟูเซลล์นะคะ เซลล์ที่มันเสื่อมนะคะ คนไหนที่ยังไม่ป่วยก็จะเป็นการสร้างเซลล์ให้มันแข็งแรงนะคะ คนที่ เอ่อเขาเรียกว่า คน งานของเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยหนึ่ง ถ้าป่วยแล้วก็ต้องรักษาใช่ไหมคะต้องใช้ยานะคะ แล้วก็สองถ้ายังไม่ป่วยก็ต้องสร้างสุขภาพให้แข็งแรง หรือสามก็ต้องป้องกันโรคนะคะ เช่นฉีดวัคซีนตอนนี้และฉีดวัคซีนกันนะคะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะคะ แล้วก็สี่ก็ฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูกันนะคะ ฟื้นฟูสุขภาพมีอยู่สี่อย่างนะคะ อันนี้ก็ลองกินนะคะ ใช้คุณพี่อัมรันต์ต่อต้านนะคะ แล้วก็สร้างเสริมนะคะ ภูมิต้านทานโรคให้ร่างกายของเรานะคะ เชิญมา ใช้มากินนะคะ คุณพี่อัมรันต์ด้วยกันนะคะอัมรันต์อมฤตวิชิตโลกนะคะอัมรันต์อมฤตพิชิตโลก คลายทุกโศกช่วยสมองให้สดใส เบต้ากลูแคนไลโคปีนกรองโรคภัย ตรีผลาพาให้สุขใจเอ่ยนะคะ ขอให้ทุกท่านในห้องประชุมมีความสุขกับ